ย้อนกลับมาคลิปที่มีการส่งต่อกันมากมายเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเป็นกรณีลูกระเบิดลูกนั้นซึ่งยังไม่มีใครยืนยันนะครับว่ามาจากทิศทางหรือฝีมือของกลุ่มไหนอย่างไร แต่เข้ามาลักษณะอย่างที่เห็น เมื่อวานนี้ในช่วงต้นมีการโพสต์ข้อความในทำนองว่าตำรวจทำระเบิดตกนะครับ หมายถึงว่าตำรวจทำระเบิดตกเอง แต่เมื่อมีคลิปที่ว่านี้เปิดเผยออกมา ก็ทำให้คุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์นะครับโฆษกของกปปส.เมื่อคืนที่ผ่านมาก็โพสต์ข้อความกรณีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กรณีภาพคลิป ตำรวจทำระเบิดตก คุณเอกนัฏเขียนนะครับว่าหลังจากที่ศึกษาภาพและคลิปทั้งหมดแล้วต้องยอมรับว่าไม่ชัดเจนจริงๆครับ ถ้าผิดพลาดผมเองก็ต้องขออภัยแทนลุงกำนันเพราะเป็นคนจัดเตรียมข้อมูลให้พูดบนเวที คุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์โฆษกกปปส.เขียนว่าเราต้องการนำเสนอข้อมูลให้เร็วที่สุดเพราะที่ผ่านมา
สรส.มีการบิดเบือนข้อมูลตลอดเวลาผมขออภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นที่ต้องบาดเจ็บจากวีรกรรมที่กล้าหาญอยากให้ตำรวจทุกคนเป็นเช่นนี้ครับในขณะเดียวกันก็ต้องขอประณามการสั่งการของสรส.ที่ให้เจ้าหน้าที่ใช้กำลังและอาวุธทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างโหดเหี้ยมจนทำให้ผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างน้อยสามคนคุณเอกนัฏบอกว่าผมไม่อยากให้คนไม่ดีนำกรณีนี้ไปสร้างเป็นประเด็นเพื่อบิดเบือนหลักฐานอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ของสรส.ใช้กำลังเกินกว่าเหตุต่อผู้ชุมนุมที่บริสุทธิ์ผมคิดว่าเราต้องรับผิดชอบต่อข้อมูลและความคิดเห็นที่นำเสนอเราจะสู้ด้วยข้อมูลที่เป็นความจริงเท่านั้นครับและหวังว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทั้งหลายจะทำเช่นเดียวกันนำเสนอข้อเท็จจริงและมีความกล้าที่จะรับผิดชอบต่อข้อมูลที่เรานำเสนอครับ
ฝ้าของสรสนะครับผู้กำกับกลุ่มการแปลและล่ามกองการต่างประเทศและรองโฆษกสรสพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญระบุนะครับว่าการยิงอาวุธสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ตำรวจ อันนี้ตำรวจพันตำรวจเอกพัฒกฤษณะระบุว่าสื่อต่างประเทศรายงานว่าวิถีกระสุนน่าจะมาจากตึกการบินไทยบริเวณแยกผ่านฟ้า และการยิงเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่มีการจับตัวคุณสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ หลังจากเกิดเหตุช่วงชุลมุนหลังระเบิดขึ้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็สั่งถอนกำลังทันทีและก็มีบุคคลนี้นิรนามมาดึงตัวคุณสมเกียรติออกจากไปจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เชื่อว่าเรื่องสองเรื่องนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันซึ่งผู้ที่ก่อเหตุมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนค่ะ
อันนี้ฝ้าของสรสนะครับ ขณะที่ตำรวจท่านนั้นนะครับที่ลุกขึ้นมา เตะพยายามจะเตะลูกระเบิดออกไปแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทราบชื่อแล้วนะคะคือสิบตำรวจเอกอดุลเกตกัปตันอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะตำแหน่งผบ.หมู่สังกัดโรงพักเมืองพัทยานะคะจุดปฏิบัติงานก็คือบริเวณสะพานผ่านฟ้าได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดมีแผลขนาดใหญ่ที่ทั้งขาซ้ายแล้วก็ขาขวา ขาข้างซ้ายจะหนักหน่อยคือกระดูกขาหักแบบเปิดนะคะหมอก็เอ็กซเรย์เจาะเลือดให้น้ำเกลือแล้วก็รอปรึกษาแพทย์กระดูกเพื่อที่จะเตรียมผ่าตัดค่ะตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับท่านผู้ชมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ซึ่งคงไม่มีใครอยากจะด่วนสรุปไปก่อนนะครับว่าทั้งหมดนั้นเกิดอะไรขึ้นอย่างไร นอกจากภาพซึ่งปัจจุบันนั้นยุคของการสื่อสารก็สามารถที่จะบันทึกภาพเอาไว้มากมาย ก็รอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบ แต่ที่เป็นข้อมูลชัดเจนก็คือมีตำรวจถูกระเบิด มีผู้ชุมนุมถูกยิง ตำรวจเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนายผู้ชุมนุมเนี่ยเสียชีวิตถูกยิงสามนายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดกันต่อไป